สวัสดีค่ะสำหรับวันว่างๆวันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูอร่อยได้ง่ายๆในบ้านนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนู เนื้อแดงผัดพริกแกงใบยี่หร่าค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างค่ะ หลังจากที่เตรียมส่วนผสมแล้วเราลงมือทำกันเลยค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับเมนูง่ายๆที่เราจะทำในวันนี้ เราจะทำอร่อยง่ายๆในบ้านกับช่องน้อยชวนหิวนะคะ เมนูที่เราจะแนะนำในวันนี้คือเมนูเนื้อแดงผัดพริกแกงใส่ใบยี่หร่านะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ว่าส่วนผสมในการทำเมนูนี้มีอะไรกันบ้าง 1. นะคะ เราใช้เนื้อแดงนะคะ กะประมาณดูว่าเราจะรับประทานสัก 2-3 ที่นะคะ 2. พริกแกง 3. หอมหัวใหญ่นะคะ ถ้าไม่มีหอมหัวใหญ่เราอาจจะใช้เป็นต้นหอมซอยก็ได้นะคะ หั่นชิ้นประมาณสัก1นิ้วนะคะ ใบยี่หร่าค่ะ ใบยี่หร่านะคะ ซอสปรุงรสหรือน้ำปลาก็ได้นะคะ น้ำตาล น้ำเปล่าค่ะ ทีนี้เมื่อได้ส่วนผสมครบแล้ว เดี๋ยวเราลองไปลงมือทำกันเลยค่ะ ไปเริ่มลงมือทำกันเลยนะคะ ตอนนี้เราเตรียมส่วนผสมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูซิว่ากระทะร้อนหรือยัง ร้อนแล้วนะคะ เติมน้ำมัน นิดนึงค่ะ กิ้งน้ำมันไปให้ทั่วกระทะก่อนนะคะ วันนี้เราจะผัดด้วยเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ กับกระทะเคลือบ เติมพริกแกงลงไปก่อนนะคะ จะผัดพริกแกงให้หอม ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ คั่วพริกแกงไปให้หอมก่อน เติมเนื้อแดงลงไปนะคะ นะคะ พอเราคั่วเนื้อจนสุกแล้วนะคะ ดูว่าเนื้อเราสุกหรือยังได้ที่หรือยังนะคะ เรามาดูเห็นไหมคะ พอเนื้อเราได้ที่ปุ๊บต้องให้เนื้อสุกก่อนที่เราจะปรุงรสนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราจะเติมหอม แดงลงไป นะคะ เราเติมหัวหอมที่เราเตรียมไว้ลงไปก่อน นะคะ แล้วผัด ไปเรื่อยๆนะคะ เติมด้วยซอส นะคะ เติมซอสลงไป ผัดไปก่อน เติมน้ำตาลไปนิดนึงนะคะ ถ้าชอบหวาน ถ้าไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องเติมนะคะ เติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึง เดี๋ยวเราผัดต่อไปเรื่อยๆนะคะ ผัดต่อไปเรื่อยๆ แล้วก็รอให้เดือดนิดนึงนะคะ เมนูนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าบางคนที่ชอบอยากให้มันนิดนึงนะคะ เราสามารถที่จะใส่ตัวกะทิสดลงไปนิดนึง สักประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะได้นะคะ มันก็จะมีความเข้มข้นขึ้นนะคะ พอเดือดได้ที่ปุ๊บเนี่ย เราจะเติม ใบยี่หร่าลงไปนะคะ ใบยี่หร่าเนี่ยต้องล้างนะให้สะเด็ดน้ำเลยนะคะ ตอนนี้กลิ่นของใบยี่หร่าเริ่มออกมาแล้วนะคะ หอมมากนะคะ กลิ่นของใบยี่หร่าออกมาแล้วค่ะ หอมหอมจริงๆค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบที่จะ ให้ตัวผัดพริกแกงแห้งนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเติมน้ำนะคะ เอาที่ชอบชอบใจ แต่ถ้าอยากให้มีน้ำขลุกขลิกนิดนึง เราสามารถที่จะเติมน้ำลงไปได้นะคะ เดี๋ยวขอเพิ่มไฟให้แรงขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อนดูนะคะ ว่ารสชาติได้ตามชอบใจหรือยัง นะคะ ช้อนนี้ตักยากนิดหนึ่งนะคะ ขออนุญาตใช้ช้อนตัก โอเค ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยว ขอเวลาอีกสัก1 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟ นะคะ กับ การทำเมนู เนื้อผัด พริกแกงใส่ใบยี่หร่าอร่อยง่ายๆที่บ้านนะคะ ยังไงอย่าลืมติดตามช่องน้อยชวนหิวนะคะ จะมีเมนูง่ายๆที่ทำได้ที่บ้าน แต่ว่าเป็นเมนูที่แสนอร่อย ให้ทุกคนได้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กับเมนู เนื้อผัดพริกแกงใส่ใบยี่หร่านะคะ เห็นไหมคะหอมมากเลยค่ะเพื่อนๆ นะคะ ยังไงลองติดตามดูนะคะ ส่วนเนื้อเนี่ยเราต้องใช้เป็นส่วนที่เนื้อแดงนะคะ บอกเขาว่าไปผัดเขาจะเลือกเนื้อที่นิ่มให้นะคะ แล้วก็หั่นให้ถูกทาง ขอบคุณมากนะคะ